เคยรู้สึกกันไหมกับการที่คุณจะต้องมานั่งตกปลารู้สึกว่าการตกปลาของคุณเนี่ยมันช้าซะเหลือเกินอยากลองตกปลาแบบโคตรเร็วหรือเปล่า ผม AbyssFlower ขอแนะนำ Voyager เล่นเหี้ยอะไรอะสัตว์ จะให้บินให้ได้ใช่ไหม ใครที่ได้โดนไป30กระทงอะยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะ โดยความสามารถของ Voyager Rod จะทำให้เราตกไวขึ้น 25% และจะมีโอกาสอีก 25% ที่ทำให้เราได้เป็น Mutate Fossil แต่ถ้าเราเอาไป Enchant Strength จะทำให้เรานั้นมี speed ที่เร็วขึ้นอีก 25% และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ โดยก็จะประมาณนี้ เอาไปลองเล่นดูกันได้ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยล่ะ ถ้ามีเทคนิคอะไรก็จะมาแจกให้อีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม